พอถึงวันแม่ทีนึงเนี่ยเราก็จะเห็นใช่ไหมโรงเรียนเขาก็จะมีกิจกรรมอะไรเงี้ยน้องตั๊กก็จะมีบางที
อืม ครับ
ให้เด็กขึ้นไปกราบคุณแม่บนเวทีเด็กก็จะต้องพาแม่มางานโรงเรียน
เออ ครับ
อะไรเงี้ยก็จะมีคือเด็กต้องจูงแม่มาโรงเรียนอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เริ่มช้ากันแล้วนะ
แล้วมันกลายเป็นว่าพอจัดกิจกรรมแบบนี้เนี่ยมันทำให้กระทบความรู้สึกกับเด็กบางคน
อืม
ซึ่งเขาก็อาจจะไม่ได้อยู่กับแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เห็นความแตกต่างชัดขึ้นอ่ะ
อืมอือๆๆ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันแม่ในปีนี้เนี่ยมันจะมีโรงเรียนอนุบาลที่หนึ่งค่ะชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลศรีธาตุเขาบอกเขาไม่จัดกิจกรรมของงดจัดกิจกรรมคืออันเนี้ยพอมาคิดดูในวงกว้างมันจริงนะเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันมีความแตกต่างของแต่ละครอบครัวที่อยู่กับคุณแม่แล้วก็ไม่ได้อยู่กับคุณแม่
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วเขาก็ห่วงใยความรู้สึกของเด็กๆนักเรียนที่คุณแม่ไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ก็ปรับรูปแบบค่ะให้เด็กๆทำการ์ดอวยพรแทนประกวดแต่งกลอน
ครับ เออ
ประกวดเขียนเรียงความอะไรอย่างนี้ไปแทนนะคะ